กล้าสบายดีพ่อพี่น้องฝั่งเราและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนําเดอร์มื่อนี้มาพอกันคือเก่ากับทรงบะพรสตูดิโอเนาะซึ่งเปิดภาพมากะหมู่บ้านบะพรพุนตกแหง้งเนาะพี่น้องเนาะก็คือปีตะเกา่าแหละคือในเฮือนบพพรก็จะมีน้ํทถลักเข้ามาเนาะเพราะว่าตอนตอนตั้งบ้านทาอิซนะแบบว่าบ่าได้ทมดินเนื่องจากว่างบบ่มีสรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะเห็ดเฮือนกับเห็ดเห็ดแบบว่าค,ค่อยๆเห็ดนะพี่น้องก็เยบ่มก็เก<ๆ>ียหายพอ ก็ถือว่าเท้ามาซีายก็ก็น้่งเข้า่ะนะพี่น้องเห็นป่มันเร,มเริ่มเริ่มยุบหลือปกติชำนันหมดเลยเนาะพี่นอ้นองน้ำโอคทองน้ำเนาะเห็นป่เนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวพ่ะพรจะพาผมพี่น้องชมบรรยากาศนี่ป๊าโอ้เห็นป่ แน่นพี่น้นองนี่น้ำต้นตาดคือเกาโอนพี่องเห็นว่า เส่งท่อนะมันมันระบายบทันเราไปดองบทพรนกระเห็ดมาอยู่อะเดทท่อมันมาบงนี้แต่มันซุดบนทันท่อเนอะาะเนี่ยนะพพ่น้อง นี่เนาะพี่ต้องอันนี้คือท่อซึ่งท่อเดี่ดยมันท่อเดีวยดดวยมันค่อนข้างจะ ทอมันท่อแบบเนโน่เนอๆนี่น้เลยมันก็เลยแบบว่าระบายบททันเนาะท่อมันคือท่อนี่มันเนโน่มันระบายบททันเนาะนี่เลยเน้องเพราะว่า พราะว่าน้ามโซนทางด้านนี้มันจะเป็นอันนี้นะพี่น้องว่าง่ายคือเป็นเป็นห้องน้ากลางโคกมันไหลเข่าอยู่แล้วเนาะมันก็เลยแบบระบายประทันมันก็เลยแบบทะลักเข่าทางประตูใหญ่กันพอพรเลยเนาะเดี๋ยวพรพจะพาไปเบิระทางประตูใหญ่ที่น้าเขา่านี่นะพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าสมัยก่อนมันห้องนี่มันก็เป็นห้องอยู่แล้วห้องเลิกจะได้กูดเดีนว่าห้อง สมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นห้องเลิกอยู่แล้วนะนี่แล้วที่นี่แหละหลรถพอน่ะอันนี้แกฆ่าแบบการสร้างเฮือนตะก,กี้บ่ได้ถมมันก็เลยน,านา้ำมันรวมเข้าประตูใหญ่เห็นไหมเพี่ยนเอาดูเลยรวมเข้าประตูใหญ่เห็นบ่ท่อกระบายบ่ทันเนาะให้ดูมันจะเข้าบนนี้เลยน้ำ มันจะเข้าวงนี้เลยเนาะพี่น้องน้ำเลดิถ้าแมน่นเอ๊ะแก้ไขบ่ได้ดอกสมมติว่าแอร์สมมติว่าจะเอาดินบล็อกมาขันนี่น้าม,มากักสีลูมลงพุ่นเนาพี่น้องถ้าสมมติว่าขันปากชูงๆนี่เนาะขับได้แต่ช่้นหนึ่งนั่นเลยเนาะพี่น้อง สมุนเอาขันสูงๆบนนี้มันก็จะหลุมเขาตัวนั้นนะเป็นนอนตัวนั้นก็น่าจะเป็นห้องอีกนี่เนาะมันก็นั่นนี่มันเป็นห้องอยู่แล้วนะเป็น้องเป็นหอ้นหองใหญ่เลยทีเดียวเลยที่นี่แหละทางเฮือนเขาพรมันเป็นแบบทะลักเขาอ,อยู่แล้วนะเนานในะในห้องมัใหญ่เนาะห้องมาตะปูมาตะกลางโคกประมาณหนึ่งกิโลมาเรืเ่อยๆ แต่มันก็นจะทะลักเขานี่วงนี้มันเป็นข้ออยู่แล้วเนาะแต่มันกะหน,น้ามันก็นจะลูมเขานี่อย่างประมาณนี้เดยแต่หลายค้นก็ว่าบลพรเห็ดพิษแล้วอย่างประมาณซึ่งกระพิษอะไรเนาะพี่น้องถ้าแม่นทมดินนึ่ปนประมาณสักห้าสิบเซนหรือว่าหนึ่งเมตรนี่น่าจะโอเคเลยเนาะผ่มดินยิงสูงไเนี่โอ้ขัดละกิีได้ดเลยเ่ั้งคือว่าแ,แต่ก่อนเห,เห็ดเฮือนกะคอยเห็ดพิเลียน,น่อยนะพี่น้องก็ได้แม่นชีว่าเห็ดบาดเดียวเลยอย่างประมาณนี้เนาะ เห็ดทิละน้อยทีละน้อยทีละน้อยเห็นไหมพี่น้องมันก็นเลยแบบว่านี่แหละซึ่งบุก้าเข้าไปย่านไฟยันไฟหัวลงจากจันดีไปยันไฟหัวยันไฟหัวเนาะหัวลักเล็กนี่ลักอันนี้จะเป็นเล็กลงมาแล้วมันถึกหน้าเ่าันไฟแล้วกันหน้าเฮือนประพันธคือกันเนาะเพราะว่ามันมีแบบยันสายไฟมันมันหัวบวหัวก็บแบบว่า ยามาลงดินนะนะยามาลงตามแอ่ตามอย่างน้อตามพาเหือนอย่างประมาณนี้อันนี้ก็สิเป็นเฮือนยายคมพรเนาะหรือว่าเหือนป้านดีคงเนดูฮะ อันเดียโนะกะไลไล,ไล,ไ,ล,ไ,ลไล่ไล่มาบางทมันกนเนเ็เริ่มส่ออันเดีเริ่มส่อคำแพงนี่เนาะเริ่มส่อท่อเลยต้องเห็ดใหญ่ๆนะพี่นอ้องอันนี้หน้าแปดซีฟมันก็เลยระบายบนขันนี่ท่อหน้าแปดซีฟเอง ระบายบทสั้น นี่นาะพี่ดองน้ำเดี๋ยวบ่าพรจะพาพ่อพี่น้องขึ้นทังดาดฟ้าตอนนี้นเนาะไปเบิงบรรยากาศมุมสูงว่าเป็นยังไงนะพี่น้องแถวนี้น่านจะบบีไฟหัวลงมาแล้วว่าเนาะฟักไฟก็อยู่บนหันแต่สิ่งที่ย่านก็นคือแบบว่ามันมันมันหัวลงตามเดี๋ยวขึ้นมุมสูงไปเบิงมุมสูงก่อน

โอเคน้อง่น้องลงก่อนเพราะวา่าอยู่พื้นที่สูงค่อนข้างจะเสียวๆเนาะเพราะวา่ายำพลนั้นนะเขียวกระจีเลยต้นบังฮูต้นมังฮูเขียวกระจีเลยถ้ามันสูงประมาณน,นี้ก็สามารถยิดกินได้